จริง ๆ หรือเปล่า มึงถึงพูดคำนี้สำลอกคำนี้ออกมาได้กูเห็นนะไม่ใช่กูไม่เห็น มันบอกจิตสุดท้ายก่อนตายกูสอนผิด ว่าถ้าคิดกุศลได้จะไปเกิดสู่สุคติโลกสวรรค์ได้ทำไมพระเทวทัตจิตสุดท้ายก่อนตายคิดกุศลได้คือระลึกถึงพระพุทธเจ้าอยากจะไปขอคือพระพุทธเจ้าเลยแต่สุดท้ายจิตสุดท้ายก่อนตายไม่สามารถช่วยได้เลยโดนธรณีสูบเฮ้ยมึง นี่แหละเรียกว่าการศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนไม่แยบคาย พวกมึงเลยอ่อนต่อโลก มึงลืมอะไรไปหรือเปล่าอ่ะ พระเทวทัตทำกรรมอะไร ต่อให้พระเทวทัตคิดกุศลขนาดไหนมึงคิดว่าพระเทวทัตเนี่ยจะสามารถเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ได้เหรอมึงลืมไปหรือเปล่าว่าพระเทวทัตทำอนันตริยกรรม เฮ้ยมึงเป็นนักสอนธรรมะจริงหรือเปล่า ถามจริง ทำไมมึงถึงพูดว่าจิตสุดท้ายก่อนตายกูพูดผิด ในเมื่อกูพูดว่าถ้าคิดดีคิดกุศลความลาดบวกกับความลาดเอียงเทเอียงไปเกิดสุคติมึงดันเอาพระเทวทัตมาเปรียบเทียบอนันตริยกรรมเป็นกรรมที่แก้ไขไม่ได้แม้จะคิดกุศลหนักหนาขนาดไหนก็ตามก็ไม่สามารถรอดพ้นจากนรกได้มึงลืมหรือเปล่า เฮ้ย มึงด่ากูสอนผิดมึงนั่นแหละกำลังสอนผิด มึงเปรียบเทียบพระเทวทัตได้ยังไงในเมื่อพระเทวทัตทำอนันตริยกรรมเป็นกรรมที่แก้ไขไม่ได้ตลกมากกูจะบอกให้ และยีแต่ละตัวแต่ละตัวที่มานั่งขำกันเนี่ยบอกว่ากูสอนผิดอีกแล้ว กูเห็นนะเป็นนักอภิธรรมเท่านั้นเลย เป็นนักที่เผยแผ่ธรรมะที่พวกมึงกูพูดไปพวกมึงก็รู้จักกูงงมากกูขำสุดๆเลยวันนั้นกูฟังแล้วแบบกูสลดสังเวชมากเลยมึงไม่รู้เลย ว่าที่มึงพูดมึงพูดผิดสุดๆที่กูพูดถูกต้องแล้วอะไรผิดภพเป็นเหตุให้เกิดชาติ ภพคือที่มึงมีเจตนาคิดนึกติดตึกถึงสิ่งใดด้วยเจตนานั่นแหละเรียกว่ามึงกำลังสร้างภพ มึงคิดภพที่ดี มึงจะไปเกิดชาติอะไรอ่ะมันต้องไปเกิดชาติดีสิก็ภพเป็นเหตุให้เกิดชาติ ใช่หรือเปล่า มึงจะบอกว่ากูสอนผิดได้ยังไงกูสอนถูกต้องตามหลักปฏิจจสมุปบาท แล้วมึงดันยกพระเทวทัตขึ้นมาว่าเทวทัตก็คิดดีก่อนตายทำไมไม่รอดก็เทวทัตมันทำอนันตริยกรรม เนี่ยแล้วแบบเนี้ยมึงจะไม่ให้กูด่าได้ยังไง มึงด่ากูสอนผิดมึงน่ะตัวผิดเลย โง่แต่อวดฉลาด แล้วกูเห็นอีนักอภิธรรมเท่านั้นหลายคนบางคนนะ แล้วมีชื่อเสียงในกลุ่มใน TikTok ในอะไรเนี่ยกูเห็นเวลาใครด่ากูไปนั่งขำ เนี่ยสันดานมึงเรียกว่านักอภิธรรมเหรอกูถามจริง นี่เหรอธรรมอันยิ่งที่พวกมึงเรียนรู้แต่มึงปฏิบัติหอกอะไรไม่ได้เลย อย่าเรียกตัวเองว่าเป็นนักอภิธรรม พวกมึงน่ะมาอภิชาตินักอภิชาติ ไม่ใช่อภิชาติตบุตรนะ นักอภิชาติชาติชั่ว ไม่ใช่ชาติดีชาติชั่ว แก้ไขสันดานตัวเองไม่ได้มานั่งเที่ยวสอนชาวบ้านแต่สุดท้ายตัวเองก็มานั่งด่าชาวบ้านมานั่งขำชาวบ้าน ทำให้ได้นะ ช่วยเปลี่ยนตัวเองให้ได้หน่อย คนที่เขามองเข้ามาเขาจะเห็นว่ามึงสอนธรรมะแต่มึงปฏิบัติไม่ได้หาอะไรสักอย่างเลย สิ่งที่พวกมึงทำกันแต่ละอย่างเชื่อไหมกูไม่เคยทำเลย กูด่าเนี่ยกูด่าเฉพาะในไลฟ์สด นอกไลฟ์สดกูไม่เคยด่า ใช่หรือเปล่าแต่กูเห็นมึงอะไม่ไลฟ์สดมึงก็ด่านะกูเห็นมึงเวลามีใครด่ากูก็เห็นพวกมึงเข้าไปนั่งขำกัน นั่นเหรอสันดานนักอภิธรรม นั่นเหรอธรรมอันยิ่งที่พวกมึงศึกษามาถ้ามึงศึกษาแล้วปฏิบัติไม่ได้เขวี้ยงทิ้งเถอะเผาทิ้ง ไม่มีประโยชน์ศึกษามาแต่ปฏิบัติไม่ได้เขวี้ยงทิ้งซะอย่าศึกษาเลยปริยัติที่เป็นงูพิษปริยัติที่เป็นหมันเปล่าปริยัติที่ไม่สามารถช่วยมึงเนี่ยดีขึ้นได้เลยโยนทิ้งซะ มึงจะเห็นกูโกรธกูเกลียดกูอาฆาตพยาบาทกูเป็นเฉพาะในไลฟ์สด ออกรายการทีวีกูไม่เป็นภาคปฏิบัติกูไม่เป็นตอบคำถามโต้ตอบกูไม่เป็นกูบอกแล้วว่าในไลฟ์สไตล์นี้กูจะไม่เปลี่ยน เพราะกูสอนเฉพาะในช่องนี้ช่องอื่นใครชอบอันไหนแบบไหนก็ไปฟังอันนั้นสิคนชอบจริตแบบนี้ฟังอันนี้กูทำไว้ทุกจริตหมดมึงชอบจริตไหนมึงไปฟังจริตนั้นเลย จริตแบบนบเนิบกูก็มีจริตแบบเรียบร้อยกูก็มีจริตแบบด่าทอต่อว่ากูมีทุกจริตจริตแบบสนุกโปกฮากูก็มีกูมีทุกจริตมึงเลือกฟังเอาเลย กูงงมากเลยอ่ะมาจับกันอยู่จริตเดียวเนี่ยจริตอื่นกูไลฟ์สดตั้งเยอะตั้งแล้วจริตที่กูไปสอนผู้ป่วยซึมเศร้ากูก็มี จริตที่กูสอนคนป่วยติดเตียงกูก็มี จริตที่กูสอนกับคนป่วยใกล้ตายกูก็มี ทำไมมึงไม่เอาจริตพวกนี้ไปพูดกันบ้างล่ะว่าเฮ้ยเขาสอนดีนะทำไมน้ำเสียงน้ำตา มันดูมีเมตตาจังเลยทำไมเขาถึงไปสอนคนป่วยติดเตียงไม่เอาเงินสักบาท ทำไมถึงไปแล้วแบบว่า มันมีประโยชน์มากเลยกูถามจริงทำไมไม่ทำทำไมไม่ชมเชยอะไรกูแบบนั้นบ้างอะ ตอบกูสิเพราะอะไร ก็เพราะมึงอิจฉาไง มึงจำไว้คนไม่อิจฉาจะตำหนิด้วยสรรเสริญด้วย คนอิจฉาตำหนิอย่างเดียวที่เห็นว่าดีมันจะไม่หยิบมาพูดเพราะเดี๋ยวมันจะได้ค่าได้แสงคนจะชอบมันมากขึ้นเห็นไหมมึงอิจฉา ถ้าแน่จริงสิ่งที่กูพูดดีทำไมไม่เอามาพูดบ้างอะ คนที่เขาตำหนิติติงตามธรรมไม่มีความอิจฉาเจือปนในใจเขาจะติด้วยสรรเสริญด้วยสิ่งที่ควรแก่การสรรเสริญเขาจะสรรเสริญสิ่งที่ควรตำหนิติติงเขาจะตำหนิติติง ถ้าทำได้ตามนี้นั่นแหละกูจะสรรเสริญมึง กูจะนับว่ามึงเป็นสัตบุรุษเพราะในใจมึงสะอาดไม่สกปรกแบบที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ แต่นี่มึงเล่นติอย่างเดียวไม่มีสรรเสริญเลยพระพุทธเจ้าบอกพระองค์ไม่ทรงสรรเสริญต่อบุคคลเหล่านี้ นั่นแหละที่มึงเป็น กูไปผู้ป่วยติดเตียงเดี๋ยวกูก็จะไปเร็วๆนี้กูก็จะไปอีก มึงดูกูไปสวนผู้ป่วยติดเตียงเนี่ย คนเดียวกูก็ไปเพราะเขาป่วย เนี่ยกูไม่เห็นมีใครเอาไปพูดถึงอ่ะ เวลากูไปเนี่ย แล้วกูไม่ได้ไปคนเดียวกูไปหลายคนเสียด้วย เนี่ย ทำไมไม่เห็นมีใครพูดถึงอ่ะกูไปนั่งสอนผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย สอนให้เขาเตรียมตัวรอคอยการตายทำไมไม่พูดถึงกันล่ะ ไปเก็บงำกันทำไมล่ะเรื่องดีๆทำไมไม่พูดทำไมไม่แชร์ออกไป เนี่ย กูไปนั่งสอนอยู่ใกล้เตียงอย่างเงี้ยไปสอนธรรมะให้ทุกคนเนี่ยที่ป่วยที่ไข้เนี่ยมีโอกาสในการได้ฟังไปเป็นตัวอย่างแบบอย่างให้พวกเราเนี่ยมีโอกาสในการไปสอนคนป่วยที่บ้าน จะได้มีโอกาสในการฟังเนี่ยใส่สายยางจมูกอย่างเงี้ยมึงดูเนี่ย ใส่สายยางคาจมูกอย่างเงี้ยกูไปนั่งสอนเนี่ยมึงดูเอา เนี่ย ถ้ากูมีเวลากูจะพยายามไปอยู่ตลอดเวลามึงไปฟังเอาสิใน YouTube อ่ะกดเข้าไปใน playlist น่ะ กูสอนผู้ป่วยติดเตียงอ่ะน่ะ เนี่ยดูเนี่ย สองคนตายายเนี่ยนอนติดเตียงเนี่ยแกเนี่ยกูไปนั่งสอนเนี่ยดู ไปถึงที่บ้านไปนั่งสอนเนี่ย ทำไมเรื่องแบบนี้ไม่เอาไปพูดกันบ้างล่ะ กูสอนผู้ป่วยติดเตียงสอนคนติดคุกติดตาราง เรื่องแบบนี้ทำไมไม่เอาไปพูดอ่ะ แล้วเวลากูไปสอนเนี่ยไม่มีคำว่ามึงว่ากูแล้วกูสอนสภาวะแบบละเอียดด้วยซ้ำไปเขาเตรียมตัวรอคอยการตายต้องทำยังไงทำไมไม่เอาเรื่องพวกนี้ไปพูดกันบ้าง เพราะอะไรเรื่องดีๆมึงไม่พูดไง ไหนมึงบอกมึงทำตามหลักคำสอนรักษา ศาสนา แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าเรื่องไม่ดีของคนอื่นอย่าพูดแต่กูเห็นมึงพูดฉ่ำเลย เรื่องดีๆของคนอื่นแม้ไม่มีใครถามให้รีบพูดเยอะๆเรื่องแบบนี้ทำไมไม่พูดอ่ะ ไหนมึงบอกมึงทำตามหลักคำสอนกันได้ปกป้องพระศาสนาได้ทำไมเรื่องดีๆไม่กล้าพูดล่ะ ถ้ามึงแน่จริงมึงต้องกล้าพูดเรื่องดีๆ เรื่องไม่ดี มึงไม่ควรพูด กูงงมาก ช่วยกันเถอะว่ะกูขอร้องล่ะ ถ้ามึงยังมีอรรถมีธรรมอยู่ในใจมึงบ้างกูขอร้องเริ่มต้นในการเลิกด่ากูทีแล้วเริ่มต้นในการช่วยการสอนธรรมะ คนยังอยากได้ยินได้ฟังธรรมะจากพวกมึงอีกเยอะ อีพวกนักอภิธรรมทั้งหลายอีพวกนักด่ากูทั้งหลาย อีพวกนักปฏิบัติทั้งหลาย ที่ค่อนแขวะกูที่ด่ากูคนในสังคมยังอยากได้ยินได้ฟังธรรมจากมึง ที่ปากมึงพูดว่าธรรมมึงรู้จริงรู้แท้ ที่มึงชอบพูดว่ากูสอนผิดงั้นมึงเอาที่ถูกมาสอนหน่อย คนรอฟังเรื่องที่ถูกต้องจากมึง เอามาสอนเยอะๆช่วยกันขวนขวายในการเดินทางไปตบเท้ากันร่วมแรงร่วมใจกันในการไปสอน ให้คนมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรม ถ้ามึงมั่นใจว่ามึงถูกช่วยเอาที่ถูกออกมาบอกสอนกันหน่อย แล้วให้สังคมเขาเป็นคนพิจารณาเองว่าสิ่งที่เขาฟัง เป็นประโยชน์ต่อตัวเขาไหมให้เขาเลือกเอง มึงไม่ต้องไปจุนจ้านสารแหนกับเขา ให้เขาพิจารณาเองกูพูดถ้ากูพูดผิดแล้วมึงพูดถูกเขาพิจารณาว่าสิ่งที่มึงพูดมันเป็นประโยชน์กว่าเขาย่อมฟังมึง มึงอย่าลืมธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยอยู่เหนือทุกอย่างเสมอถ้าอินทรีย์บารมีเขามากพอเขาย่อมเข้าใจ ถ้าอินทรีย์บารมีเขาไม่มากพอเขาย่อมไม่เข้าใจมึงควรวางอุเบกขากับคนไม่เข้าใจนั้นให้เป็น แต่ตอนนี้มึงกำลังยัดเยียดให้ทุกคนเนี่ยมองว่ากูผิดแล้วยัดเยียดความถูกต้องที่มึงพูดเนี่ยให้เขาเข้าใจให้ถูกต้อง มึงไม่วางอุเบกขา มึงไม่วางตามธรรม มึงไม่ยอมรับตามกฎแห่งกรรมมึงไม่ยอมรับตามอินทรีย์บารมีของคน กูสอนธรรมะทุกวันนี้กูสอนตามอินทรีย์บารมีแต่ละคน ใครฟังกูสอนใครไม่ฟังเชิญออก และกูไม่คิดจะไปบังคับใครด้วยว่าทุกคนต้องทำตามความพอใจที่กูบอกที่กูสอนไม่ กูจะสอนเฉพาะคนที่สอนได้กูไม่ยัดเยียดให้ใครฟังได้ฟังใครฟังไม่ได้ออกไปเลยไปฟังที่อื่นไม่ต้องมาฟังที่นี่ แต่ที่พวกมึงทำกันอยู่ในปัจจุบันมึงกำลังยัดเยียดให้กูผิดแล้วมึงกำลังยัดเยียดความถูกต้องของมึงให้คนฟัง ด้วยการ ด่ากูเพื่อให้คนอื่นยอมรับมึง ด้วยการป้ายสีกูให้คนอื่นเห็นว่ามึงถูกต้อง ความจริงมันจะทนต่อการพิสูจน์หน้าที่มึงสอนความจริงไปถ้าเขาเห็นว่ามึงพูดถูกเขาย่อมฟังมึงถ้าเขาไม่เห็นประโยชน์จากการพูดของมึงเขาก็ไม่ฟังมึงมึงจะพยายามใส่กูแค่ไหนเขาก็ไม่ฟังมึงเพราะมันเป็นไปตามอินทรีย์บารมีของแต่ละคน ยอมรับความจริงให้ได้ วันที่8ที่9กุมภา เสาร์อาทิตย์หน้าหรือเปล่า8 9กุมภา ใช่วันเสาร์อาทิตย์หน้า เนี่ยสัปดาห์หน้าเนี่ย ไม่ใช่วันอาทิตย์นี้นะอาทิตย์หน้า วันเสาร์อาทิตย์หน้า8กับ9กุมภา อาจารย์จะจัดปฏิบัติธรรมที่บริษัทหมอเสง รังสิตปทุมธานีคลองหนึ่งตรงข้ามมธรรมศาสตร์รังสิต อาจารย์อยากให้หลายๆคนมาเจอกันครั้งนี้เป็นครั้งพิเศษ ครั้งสุดท้าย ที่อาจารย์จะจัด2วัน เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ใครว่างอยากให้มาในครั้งนี้แล้วครั้งนี้ดีจริงๆอยากให้มาอย่ามานั่งเสียดายทีหลังว่าอุ้ยลุงงี้หน้ามาเมื่อเห็นภาพบรรยากาศออกไปครั้งนี้ขอให้มา ใครมาได้มา8กับ9 2วัน มาได้ทั้ง2วันยิ่งดีมาวันเดียวก็ได้วันใดวันหนึ่งก็ได้ดีทั้ง2วันครั้งนี้ดีจริง ดีมากเจ้าของกิจการระดับประเทศมีชื่อเสียงระดับประเทศมาหลายคน ครูบาอาจารย์มา อยากให้มาในครั้งนี้ มาให้ได้ ลงทะเบียน ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU ไม่มีค่าใช้จ่าย อาหารเช้าอาหารเที่ยงอาจารย์เลี้ยงฟรีทั้งหมด ใครมาจากต่างจังหวัดไกลๆอยากมาสักครั้งหนึ่งในชีวิต เปิดโรงแรมให้นอนฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายขอสำรองที่พักผ่าน ID Line @ สาธุลงทะเบียนซะ แล้วขอจองที่พัก ขอให้มาจากต่างจังหวัดไกลๆหน่อยนะแล้วมานอน แล้วก็เช้ามามีรถรับส่งไปที่บริษัทหมอเสง ใครอยากมา มา ID Line @ สาธุมาฟังธรรมจากอาจารย์ มาฟังธรรมจากคุณแม่ครูบาอาจารย์มาลองฟังมาเจอหน้าเจอตัวจริงๆอาจารย์มันเป็นยังไงมาดูหน่อยวะ เสาร์อาทิตย์หน้า8กับ9กุมภาพันธ์เสาร์อาทิตย์หน้าเจอกันลงทะเบียน ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU มาเจอกันหน่อยวะ ใครเกลียดอาจารย์ แต่รู้สึกยงโย่ยงหยกอยู่บางอย่างก็ดีบางอย่างก็ไม่ใช่มาฟังจากปากอาจารย์มาดูอาจารย์สอนซิว่า อาจารย์ทำจริงหรือเปล่าอาจารย์เป็นอย่างเขาว่ากันจริงหรือเปล่าก่อนจะเกลียดอาจารย์มาเจออาจารย์ตัวจริงๆสักครั้งหนึ่ง ลองมาดูซิที่เขาพูดกันในสังคมที่เขาด่ากันเขาเกลียดกันเนี่ย อาจารย์เป็นอย่างนั้นจริงไหมลองมาดูหน่อย ใครเกลียดอาจารย์ใครไม่ชอบอาจารย์ใครแอนตี้อาจารย์ลองมาเจอกันสักครั้งหนึ่งมาพิสูจน์กับตัวเป็นๆมายืนข้างๆอาจารย์เนี่ย มายืนดูหน่อยมายืนมองหน้าอาจารย์ก็ได้มายืนดูว่าอาจารย์เป็นอย่างที่ทุกคนเขาด่ากันจริงๆไหม มายืนดู ลงทะเบียน ID Line @ สาธุนะ A วงกลม SATU 8 กับ 9 2 วันก็ได้วันเดียวก็ได้9โมงเช้าถึงบ่าย3 9โมงเช้าถึงบ่าย3มาดูความน่ารักของทีมงานมาดูความน่ารักของคนที่มาร่วมงานมาฝึกปฏิบัติธรรม ลองมาดูกันหน่อยสัปดาห์หน้า มาเจอกัน ลงทะเบียนแล้วมาไม่งั้นจะพลาด อย่ามาเสียดายทีหลังนี่คือครั้งสุดท้ายที่อาจารย์จัด2วันแล้วเป็นการทิ้งทวนทิ้งท้าย หลังจากนั้นจะยุบเหลือแค่วันเดียวเท่านั้น ต่อเดือนเดือนละครั้งแล้วมันฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย มาให้ได้ ยังไม่ได้ลงทะเบียนรีบลงทะเบียนเพราะอาจารย์ต้องสำรองอาหารจะได้รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยจะต้องกินข้าวอาหารน้ำปลาอะไรยังไงใครจะมาวันเสาร์ก็ได้ใครจะมาวันอาทิตย์ก็ได้ใครจะมาทั้ง2วันเลยก็ได้ วันที่8วันที่9เสาร์อาทิตย์หน้าแล้วนะ รีบลงทะเบียนซะ มาเจอกันหน่อยสักครั้งหนึ่งลองดูซิมันจะเป็นยังไงอาจารย์อยู่อีกไม่กี่เดือนนะ เดือนตุลาเนี่ยอาจารย์เดินเข้าวัดแล้วนะ เพราะฉะนั้นในระหว่างเนี้ยใช้โอกาสนี้ในการใช้อาจารย์สอนธรรมะตั้งใจในการขวนขวายเล่าเรียนศึกษาหลักคำสอนแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น สุดท้ายใครต้องการจะร่วมบุญกับอาจารย์ในการส่งพระไปเดิน ที่ประเทศอินเดียเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนธรรมญาตา 70 กว่ารูป เดินทางไปรูปหนึ่งเนี่ยใช้เงินเกือบ 30,000 บาท เพราะว่าต้องเดินทางไปอินเดียใครอยากร่วมบุญ ร่วมกับอาจารย์อนุโมทนากับอาจารย์เข้าไปที่ ID Line @ สาธุเหมือนกัน A วงกลม SATU ID Line เดียวกัน แล้วมันจะมีเมนูด้านข้างให้กดเราไปจิ้มกดเดินธรรมญาตาส่งพระ70กว่ารูปไปประเทศอินเดีย กดแล้วจะมีเลขที่บัญชีขึ้นมาเป็นบัญชีของวัดไผ่งามเป็นโครงการธรรมญาตาของวัดไผ่งามส่งพระภิกษุ70กว่ารูปไปเดินธรรมญาตาที่ประเทศอินเดีย เดินทางธรรมญาตาไปประเทศอินเดีย ไปเผยแผ่ธรรมะพระธรรมคำสั่งสอนพระไปไม่ใช่ฆราวาส ส่งพระพุทธพระสงฆ์เนี่ยไปกว่า70รูป เราส่งเสริมท่านให้ท่านเดินทางไปร่วมกันมันต้องใช้เงินเยอะ กลุ่มคนตื่นธรรมเราร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ในการส่งพระ70กว่ารูปไปสอนธรรมะที่ประเทศอินเดียไปเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอน ไปฟื้นฟูจรรโลงพระศาสนาให้รุ่งเรือง กลับไปเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งในประเทศอินเดีย ส่งไปธรรมญาตาใครต้องการร่วมบุญเข้าไปที่ ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU แล้วกดเมนูจะมีเลขที่บัญชีของวัดไผ่งามขึ้นมาให้ โอนเงินตามเลขที่บัญชีนั้นแล้วก็มันจะเป็นชื่อบัญชีวัดไผ่งาม โอนตรงเข้าวัดเลยเดี๋ยวจะเอา statement มาชี้แจงรายละเอียดค่าใช้จ่ายให้ดู ทุกอย่างมีรายละเอียดดึง statement ออกมาให้ดูมาโชว์ว่าเราทำบุญไปแล้วเราต้องการเงินจำนวนเท่านี้เราร่วมไป ทำไปร่วมกันทำดันกันผลักดันกันอาจารย์ก็ทำพวกเราก็ทำตามกำลังทรัพย์ที่มีของตนใครจะทำมากก็ทำมากไปใครจะทำน้อยก็ทำน้อยไปใครจะทำตามกำลังทรัพย์ก็ทำไปใครจะไม่ทำก็อนุโมทนาสาธุร่วมกับกองบุญนี้ไป ช่วยกันขวนขวายช่วยกันผลักดันช่วยกันทำให้เต็มที่อาจารย์ก็ทำ อาจารย์ทำหลายรอบด้วย ไม่ได้ทำรอบเดียวอาจารย์มีกำลังทรัพย์เท่าไหร่อาจารย์ก็ทำเข้าไปไม่ให้เกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่น เพราะฉะนั้นใครต้องการร่วมบุญส่งพระไปเดินธรรมญาตราที่ประเทศอินเดียร่วมบุญได้ID Line @ สาธุเข้าไปมันจะมีเมนูให้กดเลือก ลงทะเบียนก็เหมือนกันนะ ลงทะเบียนก็เหมือนกันลงทะเบียนที่จะไปฝึกปฏิบัติสมถะวิปัสสนากับอาจารย์นะ ลงทะเบียนก็เหมือนกัน ID Line @ สาธุเหมือนกัน A วงกลม SATU ดูอย่างนี้นะ มันจะมีเมนูใครต้องการลงทะเบียนปฏิบัติกับอาจารย์เสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้ เสาร์อาทิตย์หน้ามันจะมีตัวลงทะเบียนตัวนี้เราก็จิ้มเมนูนี้ขึ้นไปรายละเอียดเนี่ยจะเด้งขึ้นมาเห็นไหม เราก็ลงลิงก์วันลงทะเบียนตามนี้ถ้าไม่เข้าใจถามแอดมิน ถ้าใครต้องการร่วมบุญธรรมญาตราพระ70กว่ารูปเดินทางไปประเทศอินเดียเพื่อเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอน ให้กดเมนูธรรมญาตราที่มีพระเดินเยอะๆเนี่ยกดขึ้นไป ก็จะมีเลขที่บัญชีเนี่ยเด้งขึ้นมาให้ก็โอนเลขที่บัญชีตามนี้ของบัญชีวัดไผ่งาม ง่ายๆแค่นี้เลยไม่ได้ยากอะไรเลยแค่ add ไลน์ ID Line @ สาธุ at sign สาธุ A วงกลมแล้วก็ SATU at sign สาธุ แค่นั้นเลยง่ายๆไม่ยากเลย พรุ่งนี้อาจารย์สอนธรรมะที่วัดวังหินพิษณุโลกอำเภอเมือง วัดวังหิน ใครต้องการจะมาฟังธรรมอาจารย์ ที่ วัดวังหิน ก็สามารถเดินทางมาได้พรุ่งนี้9 โมงเช้าที่วัดวังหินมารวมตัวกันฟังธรรมที่นี่หลวงพ่อเจ้าคุณท่านเมตตาเชิญอาจารย์มาแสดงธรรมวันพรุ่งนี้9 โมงเช้าเจอกันวัดวังหินใครอยู่พิษณุโลกมาเจอกันนะวัดวังหินวัดวังหิน ทำไมต้องใช้ตังค์ไม่ต้องใช้ตังค์กูสอนปฏิบัติธรรมไม่ต้องเสียตังค์สักบาท กูสอนธรรมไม่ต้องเสียตังค์มาปฏิบัติกูเลี้ยงฟรีหมดข้าวน้ำทุกอย่างกูจ่ายหมดค่าโรงแรมกูก็จ่ายไม่ต้องเสียตรงไม่ต้องเสียเงินสักบาท มึงไปเอามาจากไหนล่ะเสียเงิน สาธุ ทุกอย่างนะใครจะลงทะเบียนปฏิบัติเสาร์อาทิตย์หน้า ID Line @ สาธุใครจะร่วมบุญธรรมญาตาส่งพระไปประเทศอินเดีย70กว่ารูป ID Line @ สาธุ สาธุอนุโมทนาทุกคนที่ร่วมบุญนะอนุโมทนาทุกท่านทุกคนที่ร่วมบุญด้วย อ่ะดึกมากแล้ว4 ทุ่มกว่าแล้วอาจารย์ขอตัวพรุ่งนี้ตื่นเช้ามืดอีกตี 4แอดมินน่าจะนอนหลับไปหมดแล้วน่าจะปุ่งปุ่งปุ่งปุ๋ยกันหมดแล้วเหลืออาจารย์เนี่ยยังนั่งพูดไม่เลิก ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียร ละทิ้งอกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้